Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โอ้ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ jobgamertim ตอนนี้กูก็จะมาเล่นแบบ epic แบบใหม่ แล้วตอนนี้กูจะพูดดังกว่าเดิม 5 ล้านกว่าเท่าจนทำมึงแบบว่า ASMR มึงอย่าลืมใส่หูฟังแล้วทำให้หูมึงแตกด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มึงจะโดนกูเป่าหูจนแบบปิวเลยแหละ เพราะตอนนี้กูจะทำคลิปแบบแอบแปลกแล้วอ่ะ กูอยากจะบอกว่ากูจะใช้เวลาว่างในการทำคลิปแบบ epic มาก แต่กูจะเอาไอ้ตรงหน้าคลิปออกไอ้ที่มันบอกว่ามีช่องนี่แล้วก็ตรงนี้ เอาว่าเดี๋ยวกูให้ดูแต่ว่า เดี๋ยวเปิดภาพให้ดูจบไหมเฮ้ยอย่าพูดพร่ำทำเพลงเอาอีกแล้วกูพูดอยู่ได้ พูดอยู่ได้ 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 โอเค ถ้าเราอยากรู้กันนะ คุณก็แค่ดีดมือ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านตอนนี้กูก็ต้องมานั่งเบน ตัวละครโง่ๆอะไรอย่างนี้อีกแล้ว โดยที่กูอยากลงแรงอยากลงแรงเพื่อทำอะไรแหละเฮ้ยทำไมกูไม่พูดดังวะ โอ้ยธรรมดาผมเป็นคนเงียบอ่ะนะขอโทษทีที่ผมมันแบบสุภาพเรียบร้อยเกินไปอ่ะตั้งแต่พูดมาก็แบบว่า ทั้งหมดก็อยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยอะครับ ตั้งแต่ที่ผมพูดมานะ โอ้ไม่ต้องแบนอะโอ้ แบนทำไม ผมรู้อะไรเก่งที่สุดในโลก จากคลิปที่แล้ว มันก็คือ mage อยู่ไหนวะ อยู่นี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 ่รู้ไหมอะไรที่มันโหดที่สุดในโลกอะรู้ป่ะ อ้าวคิกซี่กูไปไหนแล้ววะ อ้าวคิกซี่กูไปไหน คิกซี่ แบนนี่ก็ได้วะช่างแม่ง ผมรู้ว่ามึงโหดเว้ยเพราะว่ามึงชอบดันเข้าป้อมตลอดเลยกูโคตรสนุกอะ <laughs> กูโคตรสนุกเลยอะโดนดันเข้าป้อมอะอย่างหนุกอะนะ คือผมอยากจะแบนตัวไหนก็ได้อะใน ROV มันไม่มีตัวอะไรที่แบบควรจะแบนอะทุกคนคือมันแบบว่า มันไม่มีตัวอะไรโกงอะนะก็อยากจะบอกว่าแบบว่า easy อะ easy smart อะรู้จักปะครับถ้าไม่เคยกินโอวัลตินก็ไปกินที่ชาติหน้านะจ๊ะ เอาไงทีนี้ เรื่องของมึงกูไม่สน ทางไหนก็มึงก็ไปทางนั้นแหละ มึงกลับมาทางไหนมึงก็ไปทางนั้น จบ เราเล่น mage เอง โอ้สุดยอดเลยว่ะมีคนอยากเล่น mage ว่ะโอ้คิกซี่ตอนเวลากูจะแบนนะไอ้เหี้ยไม่มีให้กูแบนเลยสุดยอด มึงก็จะลืมว่าสับโอเคจบ ขอโทษที่คลิปนี้มันไม่มีสาระอะไรกับพวกคุณนะครับเพราะว่าคลิปนี้ ถ้าคุณยัง อะไรวะนี้ ทำไมชื่อมึงมันเถื่อนจังวะไอ้ห่าถึง ไอ้เหี้ยเวนชื่อเวนทำไมเป็นคนอย่างนี้วะเวน โอ้ยพูดมากน้ำลายไม่ได้กลืน โอเค จบ กูจะได้กูต้องนั่งเลือก อีกนานไหม ไม่ใช่เหมือน คลิปที่แล้วนะ ไม่ใช่เหมือนคลิปที่แล้วนะเว้ย กูปิวเน็ตบินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม กูต้องปิวเพราะเน็ตบินแน่ๆเลยทุกคน เพราะ GM เขาทำเน็ตกูบินอ่ะ โมเหมือนเด็กกระโปรงเลยว่ะ <laughs> ไอชิบหาย คิกซี่เอามาทำไม เฮ้ย มึงไม่รู้หรอว่าคิกซี่เอาไว้ทำอะไรอะแวน มึงไม่รู้หรอคิกซี่อ่ะ เขามีพลังขึ้นเต่าเว้ย จากทริปที่แล้ว มึงก็ควรจะรู้ กูน่าจะให้มึงดูนะโอ้ยชิบหาย โอเค ทุกคนมึงเตรียมตัวดูเอลสุสุด epic ด้วยนะ เล่นแทงไม่เป็น very good <laughs> กูจะกดแทงอยู่แหละ ไอ้หาเสือกได้เอลสุ อ่ะไม่เขียนละ ดูก่อนเพื่อนไม่ดีค่อยติ มึงค่อยมีเหตุผลหน่อยนะคิกซี่ เพราะว่ามึงไม่เหมือนไอแวนเลย ไอแวนมันดูขี้โม้แล้วเหมือนเด็กกระโปรงแบบ5 ล้านเปอร์เซ็นต์อะ แล้วตอนเนี้ยกูว่าเสียงกูมันต้องแบบว่ากล้องทะลุหูกระบาลพวกมึงแน่ๆ กูว่าถ้ากูยังทำคลิปอย่างนี้กูอาจจะทำพวกมึงหูแตกแล้วมึงต้องไปหาหมอแล้วหมอมึงก็จะบอกว่า อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ ข้างในหูมันคืออะไรวะ เอ้ยชิบหาย เห็นไหมอ่านหนังสือเยอะเกินไปหล่อเท่ มึงก็อย่าลืมอ่านคณิตศาสตร์กับเคมีแล้วก็ฟิสิกส์ให้เยอะๆนะทุกคน มันจะทำให้มึงรู้ความแตกต่างของฟิสิกส์กับเคมีให้มากกว่านี้ แล้วมันจะทำมึงประสาทแดก5 ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างที่กูรู้ก็คือ มึงก็จะลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับอังกฤษ เพราะว่าตอนเวลามึงไม่อ่านอังกฤษใช่ไหมมึงก็เจอโดนกูแรปขนาดเนี้ยเว้ย เท่ากับ <laughs> มึงก็ไปอ่านให้ดีๆซะ เพราะตอนนี้มันจะสอบแล้ว กูก็เลยพูดแรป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 พอ <laughs> พูดอะไรเนี่ย โอ้ย ไร้สาระไร้สาระ อย่าไปฟัง อย่าไปฟังเขาเลยครับ เขาบ้า เออใช่ ผมบ้า ผมพูดคนเดียวได้เลยอ่ะ สุดยอดเลยเนาะ เปล่า มันเป็นเพราะว่ากูอ่านหนังสือเยอะ อ่านหนังสือ หนังสือ มึงก็อย่าลืมอ่านหนังสือให้เยอะๆ มึงจะได้บ้าเหมือนกู ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มึงอ่านหนังสือ4 ชั่วโมงต่อวัน มึงจะเป็นบ้ามากเลย ทุกคนมึงอย่าลืมนะ วันนี้ก็ ถามว่าคลิปนี้ อัดวันไหน วันศุกร์ วันศุกร์ทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ย วันศุกร์ทุกทั้งนั้นเลย วันศุกร์ทั้งนั้นเลย กูดีใจมากเลย กูว่ากูจะลงคลิปเซเลเทีย แต่กูไม่เอา คลิปมันโง่ คลิปมันโง่อะทุกคน เนี่ย คลิปมันโง่ โง่มาก เอาจริงๆ กูอยู่เลนไหนวะ อ๋อ มีบอกกูด้วยว่าอยู่ดากอนเลน อ๋อ เน็ต เห็นไหมกูบอกแล้วกูจะโดนเน็ตอารุกุตังตบหน้ากูอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยมันก็ อย่างน้อย GM เขาก็ปรับให้กูแบบว่าใช้เน็ตแค่10นึกใช้แค่1 จิกผมก็เล่นได้แล้วน้องๆ ก็ไม่อยากจะโม้อะนะ อ้าวเฮ้ยทำไมกูเป็นอย่างนี้เนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะหยังว่ะ เฮ้ยทุกคน กูเป็นไรวะ <laughs> อ่ะดูดิ เป็นไรวะ เฮ้ยทุกคน กูเป็นไรวะทุกคนกูเป็นไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ปฏิเสธการยอมแพ้อัตโนมัติเขาคงมุมกล้องไกลๆเอฟเฟกต์หน้าหมอก APS อ่ะ blah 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 รายละเอียดเป้าหมาย รายละเอียดเป้าหมาย FPS อ่ะ blah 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 ว้าวทิปการต่อสู้ ตึ๊บตึ๊บ ไม่ได้เชี่ยเลยหล่อเท่มาก ทุกคนมึงก็อย่าลืม บอกให้กูไปโหลดเกมใหม่ด้วย <laughs> กูโคตรชอบเลย โอ้ยช่วยกูด้วยเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อะไรวะเนี่ย แม่งคันจมูกชิบหายเลยโอ้ยชิบหายกูพูดเบาอีกแล้ว คลิปกูดีใจมากเลยคลิปกูเป็นงี้ Oh my god Oh my god ปุ่มกูเป็นอะไรวะ ปุ่มกูเป็นอะไรวะ เฮ้ยปุ่มกูเป็นอะไรวะ ช่วยกูด้วยทุกคน ชิบหาย ปุ่มกูเป็นอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ฟิงบอกสัญญาณ ไปสู่การยอมแพ้อัตโนมัติเขาคง เขาคงดีมาก เขาคงก็ดีบ้าง ดีก็บ้าแล้วไอ้ห่าดีก็ กูไม่ดีใจกับเขาโครงเลย เอาจริงๆอันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะอะไรวะเลือกแสดงคำอธิบายกดปุ่ม skill ค้างในเกมเพื่อระวังคำอธิบายแบบย่อแบบละเอียด blah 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 อะไรนะ เอาแบบละเอียดดีกว่า แบบย่อได้ไหมวะเนี่ย กูไม่เข้าใจว่ะ อ๋ออย่างเงี้ยนะ จัดแบบย่อ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนนะกูหาทางแก้ไม่ได้กูก็ ทุบทิ้งแม่ง อะไร อะไรคุณอะไรคุณ อะไรคุณอะไร อะไรคุณอะไร อะไรยิงแตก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  เร็วๆเยี่ยม ดูดิทุกคนอะไรวะเนี่ย กูกำลังเล่นอะไรอยู่วะ <laughs> กูไม่เข้าใจ กูว่ากูต้องหยุดเล่น ROV สัก5 ล้านปีอะ <laughs> กูว่ากูเริ่มขึ้นแบบ5 ล้านปี ผมรู้ว่าคุณอยู่ในป่าใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ นี่วางไว้เยอะๆวางไว้เยอะๆวางไว้เยอะๆแล้วเราก็สอยแม่ง ปักไม่โดน <laughs> เอาไม่โดนอีกเอ้ยไปไหนแล้ว ปักไม่โดนอีกแล้วโอ้โหเห็นไหมผมเลยบอกไงเอลสูมันกากปักถ้ามึงเล่นไม่เป็น โอ้สุดยอดเลยโอ้มึงเอาอันนี้มาก่อนดีว่ามึงจะเอาอันนั้นทำมันเป๊ะอะไร <laughs> โคตรชอบเลยว่ะโอ้ไอ้ห่ามึงก็อย่าลืมลดเสียงไมค์ให้เยอะๆนะจ๊ะเพราะว่าไม่นั้นมึงจะหูแตกแบบอีปิกมาก นั่นไงกูว่าแล้ว อ่ะปั๊บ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 อ้าว ปั๊บอ้าวยิงอันติใส่คีบอีกตลก โอ้นี่ไงตลกตลกไหมล่ะมึง โอ้ตลกไหมมามึงโอ้ตลกมาก เน็ตกูก็ดี <laughs> เกมกูก็กากากไอ้ห่า ช่วยกูด้วยทุกคน ช่วยกูด้วย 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 มันเป็นไรวะทุกคน บอกกูหน่อยดิ ไอ้ห่า เดินใกล้ที่สุดแสดงรูปเป้าหมาย ล็อกเป้าหมาย กงล็อก skill เอ้ยอะไรเนี่ยผมไม่อยู่แล้วนะครับผมขอโทษนะทุกคน แต่เน็ตกูมันไม่ไหวแล้วว่ะ ROV กูก็น่าจะบินเหมือนกันอะ ล็อกรูปเป้าหมายเตะล็อกไว้บ้างเตะเพื่อส่งวิธีส่งสัญญาณ ล็อกออกเพื่อจดปุ่ม skill พ่อง <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> กากว่ะ วิธียกเลิก skill อะไรวะเนี่ยตำแหน่งที่ใช้ skill จอยสติ๊กไม่รองรับ อะไรวะตำแหน่งที่กำหนด ตำแหน่งนิ้ว ทุกคนมึงช่วยกูด้วยวะมึงช่วยกูด้วย Oh my god คำอธิบาย skill ในเกม ว้าวเจ๋งไปเลยว่ะ ROV กูพังแล้วทุกคน กูนี่ยังชอบ ขนาดรายละเอียดแล้วกูยังไม่ได้หาอะไรเลย โอ้โหยังชอบ อย่างหล่อดูดีกูลากไปข้างหลังโอ้โหขนาดกูลากไปข้างหลังแม่งแปลงหน้าไอสัตว์กวนตีน ดูเนี่ยโอ้โหเนี่ยกูต้องใช้แบบเนี้ยโอ้โหตลก เอาไปยิงหมาไม่เวน <laughs> กูว่าเอาไปยิงหมาไม่ยังดีกว่าเลย โอ้ดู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 มันทำ ดูมันทำ ดูมันทำกับกู กูว่าตอนนี้มึงยอมแพ้เหอะกูเชื่อกู กูไม่ตัดแล้วคลิปเนี้ยขี้เกียจว่ะ อ๋อชิบหายเชเด เชเด ไม่เจอตัวเฮียอะไรเนี่ยดูดิกูขนาดกูไปข้างล่างนะ มันยังอยู่ที่เดิมเลยอีด็อกส์ ดูดูดูว้าวยิงโคตรแม่นเลยว่ะโอ้โหยังหล่อ ยังหล่อหล่อเท่มาก2 ทุ่มแล้วว่ะ เชี่ยอะไรนี้สวัสดี อาจารย์ไม่โดนสักเม็ด เอสูเอามาเพื่อก็กูก็คิดอยู่เนี่ยเอามาเพื่อเชี่ยอะไรวะ นี่กูยังบินเลยทุกคน <laughs> ใช่เอสูกูจะเอามาทำเชี่ยอะไรอ่ะ กูก็จะไปรู้ไหมกูตอบมึงไม่ได้ด้วย เพราะว่ากูนั้นกากเกินโอ้นั่นไงกูโดนแล้วโอ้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  อะไรวะเนี่ย กูจะไปข้างหลังไอ้ห่าแม่งไปข้างหน้ากวนตีนกูปะเนี่ยฮะไอ้เกมโง่ <laughs> ไม่อะมึงอย่าลืมนะทุกคนตอนเวลามึงไป ปรับเชี่ยอะไรแปลกๆมึงอย่าไปปรับนะฮะเขาให้มาดีอยู่แล้วมึงยังไปปรับ โง่ ได้คลิปตัวเดียวเองสัตว์ คลิปนี้กูก็คงต้อง แค่นั้นแหละจบ บาย
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like I'm way behind. Still trapping on the low low, lurking in the mole like I'm running from the poor.